ในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาได้แสดงความต้องการที่จะนำเครื่องบินสกัดกั้นเครื่องยนต์ไอพ่นความเร็วเหนือเสียงเข้าประจำการ เพื่อรับมือกับเครื่องบินทิ้งระเบิดความเร็วเหนือเสียงของสหภาพโซเวียต และในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ความต้องการดังกล่าวก็ได้รับการอนุมัติ ต่อมาในเดือนตุลาคมของปีเดียวกัน ได้มีการประกาศข้อกำหนดและขีดความสามารถของเครื่องบินรบแบบใหม่ของกองทัพอากาศ ต่อบริษัทผู้ผลิตอากาศยานหลายแห่งของสหรัฐอเมริกา โดยเครื่องบินแบบใหม่ที่กองทัพอากาศต้องการนั้น จะต้องมีความสามารถดังต่อไปนี้ สามารถบินได้สูง หนึ่งหมื่นแปดพัน เมตร ด้วยความเร็ว หนึ่งจุดเจ็ด มัค หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยมีพิสัยบินไกล หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร ต้องมีอย่างน้อย สอง เครื่องยนต์ และสามารถยิงขีปนาวุธกำจัดเครื่องบินทิ้งระเบิดได้ในระยะ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตร มีบริษัทมากถึง แปด บริษัทที่ได้นำแบบอากาศยานของตนเข้าสู่การพิจารณา แต่เครื่องบินที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดก็คือ เอ็น เอ สองสามหก จากบริษัท North America Aviation หลังจากที่ได้มีการเลือกแบบของเครื่องบิน โครงการก็ประสบปัญหาในทันที ทั้งปัญหาทางด้านการเมือง และปัญหาทางด้านงบประมาณ จนกระทั่งก้าวเข้าสู่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด เอ็น เอ สองสามหก จึงถูกพัฒนาเป็นแบบเครื่องบิน XF หนึ่งศูนย์แปด ซึ่งกองบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศแสดงความต้องการจัดหาเครื่องบินรบรุ่นนี้เข้าประจำการมากถึง สี่ร้อยแปดสิบ ลำ การออกแบบ XF หนึ่งศูนย์แปด ถูกพัฒนาให้ล้ำหน้ากว่าการออกแบบของ เอ็น เอ สองสามหก อย่างมาก มันเป็นเครื่องบินปีกสามเหลี่ยมขนาดใหญ่มาก ซึ่งจะทำให้สามารถบรรทุกเชื้อเพลิงได้เป็นจำนวนมาก และทำให้สามารถบินที่ความเร็วเหนือเสียงได้ดียิ่งขึ้น XF หนึ่งศูนย์แปด ได้รับเลือกให้ติดตั้งเครื่องยนต์แบบ General Electric เจ เก้าสิบสาม จำนวน สอง เครื่องยนต์ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์แบบเดียวกันกับที่ใช้ในเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์แบบ เอ็กซ์ บี เจ็ดสิบ Mercury ซึ่งให้แรงขับมากถึง สามหมื่น ปอนด์ต่อเครื่องยนต์ การออกแบบเครื่องบินที่มีความก้าวหน้าสูง และได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง ส่งผลทำให้ XF หนึ่งศูนย์แปด จะกลายเป็นเครื่องบินที่มีสมรรถนะที่สูงมาก มันจะเป็นเครื่องบินที่มีความยาวประมาณ ยี่สิบเจ็ด เมตร กว้างประมาณ สิบเจ็ดจุดห้า เมตร และสูงประมาณ เจ็ด เมตร มันจะสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง สาม มัค หรือเร็วกว่า สามพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบินได้ไกลถึง สี่พัน กิโลเมตร แต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของ XF หนึ่งศูนย์แปด ไม่ได้มีแค่ความเร็วและพิสัยทำการบินที่ยาวไกลเท่านั้น ระบบอาวุธของมันก็ยังมีการออกแบบที่โดดเด่นอย่างมากอีกด้วย มีการวางแผนที่จะติดตั้งเรดาร์แบบ เอ เอ็น เอ เอส จี สิบแปด ให้กับ XF หนึ่งศูนย์แปด ซึ่งเรดาร์ดังกล่าวเป็นเรดาร์แบบ Pulse Doppler แบบแรกของสหรัฐอเมริกา เรดาร์รุ่นนี้จะทำให้ XF หนึ่งศูนย์แปด สามารถยิงขีปนาวุธกำจัดเป้าหมายได้ครั้งละ หนึ่ง เป้าหมาย ไม่ว่าเป้าหมายดังกล่าวจะบินอยู่ในระดับเดียวกัน หรือบินอยู่ในระดับที่ต่ำกว่า XF หนึ่งศูนย์แปด ก็ตาม เรดาร์ เอ เอ็น เอ เอส จี สิบแปด จะทำงานร่วมกับระบบค้นหาและติดตามอินฟราเรด ในการนำทางขีปนาวุธแบบ จี เอ อาร์ เก้า หรือที่ภายหลังถูกเปลี่ยนชื่อเป็น เอ ไอ เอ็ม สี่สิบเจ็ด Falcon พุ่งสู่เป้าหมาย ขีปนาวุธขนาดมหึมาชนิดนี้จะพุ่งสู่เป้าหมายด้วยความเร็วมากถึง หก มัค หรือเร็วกว่าความเร็วของเสียง หก เท่า ซึ่งสามารถกำจัดเป้าหมายที่อยู่ห่างออกไปได้ในระยะ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร และอาจจะมีระยะยิงไกลสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร โดย XF หนึ่งศูนย์แปด ถูกออกแบบให้สามารถบรรทุกขีปนาวุธ จี เอ อาร์ เก้า ได้มากถึง สาม ลูก โดยขีปนาวุธทั้งหมดจะถูกติดตั้งไว้ในช่องเก็บอาวุธแบบหมุนได้ภายในลำตัวเครื่องบิน ช่องเก็บอาวุธแบบหมุนได้ แม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องใหม่ในปัจจุบัน แต่ในอดีตนั้นการออกแบบช่องเก็บอาวุธแบบหมุนได้ ถือว่าเป็นแนวความคิดที่ล้ำสมัยอย่างมาก ช่องเก็บอาวุธรูปแบบนี้มีข้อดีตรงที่สามารถติดตั้งขีปนาวุธได้ง่าย และใช้ระยะเวลาในการติดตั้งขีปนาวุธน้อย แต่มีข้อเสียตรงที่ต้องใช้ระยะเวลาหลายวินาทีในการหมุนสลับขีปนาวุธเพื่อทำการยิง แม้ว่า XF หนึ่งศูนย์แปด จะถูกพัฒนาไปได้ด้วยดี แต่ก็เริ่มมีความกังวลเกี่ยวกับภัยคุกคามแบบใหม่ ที่อาจจะทำให้เครื่องบินสกัดกั้นไร้ประโยชน์ ซึ่งภัยคุกคามดังกล่าวนั้นก็คือ ขีปนาวุธข้ามทวีปของสหภาพโซเวียต ผู้เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเครื่องบิน XF หนึ่งศูนย์แปด ถูกตั้งคำถามมากมาย เกี่ยวกับประโยชน์ของโครงการ และขีดความสามารถของเครื่องบินในการรับมือกับภัยคุกคามแบบใหม่ นอกจากนี้ยังมีปัญหาทางด้านงบประมาณ โดยประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาในเวลานั้น ได้ตั้งข้อสังเกตว่าหากจะพัฒนา XF หนึ่งศูนย์แปด ให้สำเร็จ และจัดหาเครื่องบินดังกล่าวเข้าประจำการ จะต้องใช้เงินภาษีของประชาชนมากถึง สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือหากเปรียบเทียบกับค่าเงินในปัจจุบัน อาจจะมีจำนวนมากถึง สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ จึงได้มีการสั่งยุติโครงการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า โดยที่ไม่มีเครื่องบินต้นแบบถูกสร้างขึ้นแม้แต่ลำเดียว มีเพียงแบบจำลองที่ถูกสร้างขึ้น ที่ถูกใช้แสดงต่อเจ้าหน้าที่ของกองทัพอากาศเพียงแค่ลำเดียวเท่านั้น หากมีการพัฒนา XF หนึ่งศูนย์แปด จนแล้วเสร็จ มันจะกลายเป็นเครื่องบินสกัดกั้นที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในยุคนั้น และเป็นเครื่องบินที่ล้ำหน้า และทะเยอทะยานที่สุดแบบหนึ่งในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แต่เหมือนกับว่าการพัฒนา XF หนึ่งศูนย์แปด ของ North America Aviation จะไม่ได้เสียเปล่า เพราะเมื่อเครื่องบินทิ้งระเบิดความเร็วเหนือเสียงแบบ เอ ห้า เข้าประจำการ ซึ่งลักษณะภายนอกของ เอ ห้า และ XF หนึ่งศูนย์แปด มีความคล้ายคลึงกันมาก จนหลายสื่อมองว่าเทคโนโลยีและแนวคิดทางการออกแบบหลายอย่างของ XF หนึ่งศูนย์แปด ถูกนำไปใช้ในการพัฒนาเครื่องบินแบบ เอ ห้า